สวัสดีครับ สองสามมื้อนี่สองสามมื้อสองสามมื้อ <laughs> สองสามมื้อนี่คือบ่สิได้ขึ้นสตรีมเด้อครับเด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดสตรีมก่อนเด้อ ตัวนี้มันหลุดเอาหลุดเอาอยู่เนี่ยพี่ตึงมืดพร้อมสิใส่ภาพใส่เพลงก็ยังใส่บ่ได้คือเพิ่นอยู่ <laughs> โอ้ยโทรศัพท์ข่อยนี่น่ะ
บ่ได้ขึ้นเด้อครับพี่น้อง สองสามมื้อนี้ข้อยสิไปตระเวนหาบ้านเพื่อนๆเด้อครับเด้อ ข้อยจะไปหาหลังคามามุงบ้านเด้อ ข้อยขาดหลังคาบักหลายเลยเด้อพี่น้อง มันมืดๆจั่งซี้ก็เหมาะกับเสียงแบบนี้เลยเนาะ เสียงผีมาจากหลุมในว่าซั้น <laughs> บ่ได้ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดจั่งใดมื้อใดเราสิได้พ้อกันไปพ้อตามบ้านเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อ